สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศวันนี้แม่น้องดาจะพาไปตามน้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์ให้เลขงวดที่แล้วให้หกเจ็ดตรงๆงวดนี้ให้ต่องวดนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินเก้าเกียร
แม่นจ้ะ
เพิ่นฟังบ่คือกันไปวัดมื้อใดปู่ก็ถามว่าได้บ่ได้อยู่
บอกกับเลขกับเลขผีขึ้นรถเห็นไหมดังฮอดพี่บ่
โอ้เออเออเออ เอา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 
ผี
บ่
เอา
ขึ้นผีขึ้นรถนั่งอันนี้ไหม
ได้ยินคนเว้าแหม
แต่ดิน
บ่บ่มีแต่
เก้าเก้ายัง
มีแต่ไอ้
ยายาตุ๊กปุ๊ก
ได้เบิ่งกันนี่แหละได้เบิ่งคลิปซำนั่นล่ะซุม
อืม
มันเด่นดีนะไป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 เรียนด็อกเตอร์ไปไปไป
คือแถวนี้เขาเจ้าบ่เล่นโทรศัพท์แหม
จ้าจะเอาแท้แล้วดิบัดนี้เด้อเดี๋ยวเปิดกันเด้อ นะคะวันนี้มาเยี่ยมน้องคอปเตอร์นะคะนะคะ น้องคอปเตอร์นะคะตั้งแต่ต้องงวดเพิ่นตีรถทะเบียนรถเก๋ง หกเก้าเจ็ดนะคะ ออกสามตัวท้ายหมุนนะคะนะคะ แล้วก็เขาก็ตัดให้หกเก้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ ออกสาออกสองตัวบนอีกพี่น้องเอ้ยสุดยอดมากๆนะคะ นะคะ
คนเจ้ามือเพิ่นพุ่นนะพุ่น ห้องคักพุ่นนะ
เพิ่นอยากมาเขากล้องพี่น้อง
อืม
ห้องเขากล่องว้า
เอ้ยออก
อ่ะ
ห้องคักแท้
สองตัวบนแล้วก็ออก
แน่แน่แน่
อันแน่แน่แน่
สาม
แน่แน่ก็ต้องนั่งนั่งนั่ง
แน่
อ่านะ
นั่งถูกครับก่อนครับก่อนหวัดดีครับก่อน
บัดดีเอฟ ซีหน่อยเอฟ ซีฝากค่านมให้หนู
หวัดดีครับก่อน เดี๋ยวหวัดดีครับก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายอ่านก่อนเด้อ
อืม
เอฟ ซี คุณเพชรเกาหลีห้าร้อยบาทนะคะ คุณอานันต์หนึ่งพันบาท คุณสมศักดิ์สามร้อยคุณสุพนิษหนึ่งร้อย ค่านมคุณลุงใจดีห้าร้อยนะคะ คุณตุ๊กสามร้อย เอฟ ซี จากออสเตรเลียหนึ่งพันบาท รวมจำนวนเงินทั้งหมดทั้งมวลสามพันเจ็ดร้อยนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะ
พูดไปขี่รถไถไป
สาธุขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่มาช่วยค่านมหลาน
งออยู่
นะคะ
<laughs> เลี้ยงซอยกันเด้
เลี้ยงซอยกัน
เลี้ยงช่วยกัน
เลี้ยงซอยกันทั่วประเทศพี่น้องเอ้ยนะคะ งวดนี่อันว่าสิมาปั่นวิวซื่อๆดอกเพิ่น ตีขั้นใดขึ้นขั้นใดไปอ่ะ
ก็รูปแล้วแต่ว่าจักสิมั่นใจบ่มั่นใจแต่ว่าแต่ว่าบ่ปาก
รูป
รูปอ๋อจ้าจ้า
กันนะ บัดนี้ก็เลยซื้อลอตเตอรี่
เอาลอตเตอ
เลยพากันซื้อแล้ว
โอ้ซื้อแล้วว้าคือไวแท้
เอาลอตเตอรี่บ้านใดมาขายไว้แท้
เอาอยู่ในกองสลากกันดิ
อ๋อซื้อในโทรศัพท์
อ๋อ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 
อืม
อ๋อ
เป๋าตังอืม
เป๋าตังเป๋าตัง
ซื้อแล้วบัดนี้ซื้อแล้วกลางคืนมาบัดฝันว่าเฮียนข้างๆนั่นเป็นงาน
ก็ว่าอยู่
แต่ว่าเป็นงานบัดมาฝากกินลาบงัวอยู่อยู่เฮียนตะของ
จ้า
คนหลายหลาย
อืม
คนมา ได้กินลาบงัวงวดบางหันก็ได้กินลาบงัวไปกินอยู่กลางเดือน
พุ่นน่ะ อืม
อันบ่ต้องกินหลายเด้องวดนี่กินหน่อยๆพ่อว่าซั่น
จ้า
อื
บอกเขาเจ้าแหม
ม
แต่ว่างวดนี้คนหลายหลาย
กินลาบงัวอยู่เฮียนไผก่อ
อัน
เฮียนข้างๆบ้าน
เฮียนเฮียนข้างกันนี่เป็นงานแต่ว่าเอามากินอยู่เฮียน
มากินอยู่เฮียนอ่ะ
แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นเป็นงานบ้านเลขที่หยัง
บ้านเลขที่สิบแปด พากันซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้นั่น
หนึ่งหนึ่งแปดหมู่หยังอ่ะ
หมู่สี่
หนึ่งแปดหมู่สี่อันนี้เลขบ้านที่เป็นงาน เราเลขรถที่ว่าน้องเขาไปรูปเด้
ห้าศูนย์ห้า
เอา ทะทะเบียนรถเต็มๆมีจัก
ซาเล้ง มีส่ำนั้น
มีสามตัวเอาคือซื้อง่ายแท้บัดนี้
แม่น
ห้าศูนย์ห้าเนาะ
ห้าศูนย์ห้ารถซาเล้งเพิ่นรูปเพิ่นบ่ได้ตีแม่นบ่ค่ะ
อันเพิ่นเพิ่นไปตบคราวเดียวตบอยู่ข้างบนเลยบ่ได้ตบหม้องเลขเห็นไหมตบอยู่ข้างบนตบแล้วมือละลูบกวดไปจั่งซี้
ทะเบียน
จ้ะ
แหม
อืม
ที่คือกันกวดอันงวดก่อนละกวดอันเก้าเจ็ด
ออกสามตัวตรงๆตัวนะ
หกเก้าเจ็ดนั่นเออก็กวดไปจั่งซั้นล่ะ
สามตัวสามตัวถ่ายเนาะจ้ะเนาะ
ตามตัวท้าย
สามตัวถ่าย
อันสามตัวท้าย
แม่นที่ว่าหกเก้าเจ็ดนั่นแต่ว่าพี่น้อง
สาม
เอฟ ซี ปล่อยคลิปนี้ลงไปฟ้าวไปหาคุบลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเห็นบ่มันออกเก้าอันอิหยังก็หก
อืม อืม
หกหกเก้า
เก้าเจ็ด
หกหกเก้า
เจ็ด
สามตัวท้ายน่ะได้ตั้ง
เจ็ด
ยังว่าเสียดายแล้วก็เลยว่าเฮ้ยงวดนี้
สี่พันพู้นน่ะ อืม
ไปเฮาซื้อไว้โลดมันสิคืองวดก่อนเฮาหาบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อซื้อซื้อในแอปเป๋า
ได้อีกเห็นบ่ก็เลยว่า
แม่ได้
ตังแล้ว
จั่งซี้
พอซื้อแล้วยังมาฟันอีกไหมฟันดีพร้อมได้กินลาบงัวไหมเลขเขาแล้ว
เออ
อืมอ๋อซื้อไว้แล้วแล้วมาฝัน
อืม
ซื้อแล้ว
ว่าได้กินข้าวแล้ว
เลขเขาแล้วจ้ะอืม
มื้อวานนี่ซื้อแล้วกลางคืนมาฝันว่าได้กินลาบงัว
อืม
ซื้อไว้แล้วซื้อตัวใดแน่
ก็ซื้อตัวเดียวนี่ล่ะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่บ่
อันเออเก้าเก้าโอ้เจ็ดเก้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าสองใบ
อ๋อซื้อลอตเตอรี่ไป
แม่น
อาซื้อไว้เก้าเจ็ดกับห้าศูนย์ห้า
อัน บ่แม่นเลขหกตัว
ลอตเตอรี่
คือเขาเว้าอยู่ว่าเซาว่า
อ๋อ อืมจ้ะจ้ะ
เก๊กเก้าเก๊กเก๊กเก้าเก๊กอยู่จั่งซี้แหม
อ๋ออาเลยตามเก้าเจ็ดกับ
อืม
แม่นก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวหน้าคือเอาตัวอันห้าศูนย์ห้านี่เป็นตัวทางหลังมันจั่งซี้แหม
อืม ตัดตัวท้าย
อื
ให้มันได้หกตัว
ม
วันที่หนึ่งแห
แม่น
ก็สรุปสรุปง่ายๆว่าซื้อลอตเตอรี่นี่ซื้อแค่ห้าศูนย์ห้า
ม
แม่น
อืม
ฝันว่าได้กินลาบงัว
แม่น
อันอันใต้ดินอันเพื่ออันนี่
ใต้ดินก็ซื้อแล้ว
ซื้อศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
ซื้อมื้อนี้เออ
ซื้อแต่ศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าเจ็ดได้ซื้อบ่
ซื้อ
เอาสรุปว่าอาซื้อไว้ศูนย์ห้ากับเก้าเจ็ดเนาะหนูสิลงแบบนั้นเอาเอาศูนย์ห้า
แม่น ซื้อไว้แล้ว
กับเก้าเจ็ดนะคะ
อันเจ้าคนถือคักหลายอัน
เพิ่นซื้อไว้สองคู่นี่เด้อพี่น้องเพิ่นฝันว่าได้กินข้าวกับลาบงัวนี่ค่ะ
เจ้ามือบ่ขายบัดนี้
อืม
เพิ่นงบว่าให้ขายมื้อเลขออกมื้อเดียว
อ๋อบ่จ้ะมันดังเนาะเลขดัง
อาเพ่นซื้อไว้มีส่ำนี้
อืม
อันช่วงนั้นเขาเจ้าก็มาถามมัน
ฝันว่าได้กินข้าวนี่พี่น้อง
มันได้อีกไปว่าซั่นก็เลยว่า
อืมต่องวดเลยเนาะ
ให้ตรงงวดเด้เนี่ยงวดเลขให้เลขหักออกเมื่อวานซืนนี่เนาะ
ก็สร้างเพิ่น
ผู้หนูบ่คิดว่าเพิ่นตีทะเบียนเด้
อืม
มาปั่นวิวซื่อๆบ่คิดว่าสิได้เลขไปนำนี่นี่พี่น้องโชคดีบ่
โอ้
อืม
อ้าวซื้อไว้แล้วฝันว่าได้กินข้าว
เลขออกจังมื้อนี้
อื
ก็เลยว่า
ม
ยามมื้อเช้าพาอั่นพาหลานไปใส่บาตรแหน่
อืม
ไปวัดมาแล้วบัดนี้ผู้อาเพิ่นก็เลยเฮ็ดกับข้าวก็เลยพาไปหาเหลน
จ้ะ
จะพูดถึงว่าเลขก็ไอ้เลขเก้าเจ็ดนี่เป็นเลขตัวเก่าเนาะ
ไปหา
เอาเอามันก็กลับหัว
แม่น
ก็เลยซื้อไว้ซื่อๆ
ก็ได้
อืมแต่ว่าออกเพี้ยนบ้านดีดี
มื้ออื่นเด้อเพิ่นวานมื้ออื่นวันจันทร์จ้ะ
ออกซุมื้อออกซุคืน
อืม
มื้อวานนี่เขานอนว่าแม่นเขาละเมอ
จ้ะ
เป็นบ้านั่งลุกขึ้นจี้จี้เว้าสองเที่ยเที่ยที่สามจี้จี้หยังจี้จี้ก็กำกำปั้นชี้ไปจั่งซี้ออกหนึ่งสี่สี่
อ
อื
พากันืซื้อ
ม
ม
สี่หนึ่ง
อ้าวเลขรัฐบาลไทยเด้อนี่
<laughs>
อาเพ่นเพิ่นฝัน ฝันว่าบ้านข้างๆเป็นงานเพิ่นไปเอากับข้าวมากินบ้านเจ้าของบ้านข้างๆเป็นบ้านเลขที่หนึ่งแปดหมู่สี่นะคะอ่าน้องคอปเตอร์ไปตีทะเบียนเป็นทะเบียนสามตัวนะคะ มีห้าศูนย์ห้านะคะแล้วอาเพิ่นก็ซื้อไว้ศูนย์ห้ากับเก้าเจ็ดซื้อไว้แล้วฝันว่าได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยนะคะน่าจะเข้านะคะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เก้าเจ็ดเป็นเลขตัวเก้าเพิ่นตามศูนย์ห้าเป็นเลขน้องเขาตีทะเบียน หรือพอไปพี่น้อง เอฟ ซี จะตัดเอาห้าห้าก็ได้เด้เนาะ
แม่น
ตัดให้บ่ห้าห้านี่
ตัดรถนะ เอฟ ซี เฮานี่
คันบัดถ้าออกมาว่าเฮาบ่ตัดให้เด้ผู้
เออบ่ตัดอีก
เออ
ลางคนน่ะ
แม่น
เจ้าบ่ตัดให้ข้อยเลยบ่ซื้อ
F เออ F F เอฟ
ข้อย
ซี เอฟ ซี
ข้อยตัดบ่เป็นว่าติ
เออเอฟ ซี นี่เขาลงไปได้ก็จะซื้อแบบนั้นเด้จ้ะ
ซื้อคือหยังนี่ที่ซื้อคือกันกับเจ้าของช่องนี่แหละพี่น้อง
ซื้อเด้ออืม อืม
นะคะนะคะอ้าวนนทิยาเว้าเล่นอย่าฟ้าวเครียดหนีไปซ่องไม้เด้อนะคะจังใดก็อยู่นำกันตลอดรอดฟังจนกว่าสิเซาเฮ็ดพุ่นเด้อพี่น้องนะคะตัดให้แล้วนะคะนะคะป้าดสังวาตีทะเบียนต่องวดเนาะอ่ะแล้วรถซาเล้งคันนี้อยู่ไสอ่ะ
อืม
ของเพื่อนบ้าน
เฮียนข้างๆกันอืมเอา
พาไปเล่น
อืม
ล่ะ
ถ้าถ้าคันใดถ้าเล่นถ้าถ้าเขามักเขาเขาก็สิไปลูบไปตี
อืม
อ๋อจ้ะจ้ะ
ถ้าเขาบ่มักเขาก็คือเสย
พี่น้อง เอฟ ซี สังเกตดีๆน้องคอปเตอร์ตีทะเบียนตอนนั้นทะเบียนรถขายลูกชิ้นสี่หกมันมาออกงวดถัดมา
แม่น
แล้วงวดถัดมามาตีหกเจ็ดเฮาซื้อบักหลายมาออกงวดบางหันออกงวดที่ผ่านมาหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่เป็นตาเลียใจว่าพี่น้องแต่ว่าเก้าเจ็ดห้ามลืมห้ามพลาด
อ๋องวดนี้
เขาก็เว้าบ่เซานะ
เลขน้องเขาถ้าบ่ตามนี่เสียดายเนาะ
แม่น
อืมเอาอันหกเจ็ดก็ตัดให้อาเพียนได้หลายปานใดค่ะ
ได้ร้อยหนึ่งผู้ลูกสาวได้ห้าบาท
โอ้ดีใจนำเด้อ อืม
ซื้อในนั่นละไว้
จ้ะ
เพิ่นยังว่าเพิ่นสิบ่ถูกนั่นเห็นบ่ว่าแม่ได้สร้อยเส้นใหญ่ก่อนเจ้าของได้เส้นน้อยก็เป็นถูกบ่
อ๋อ ลูกได้ทองเส้นน้อยแม่ได้เส้นใหญ่อ๋อเข้าใจแล้วฮอด
แม่น
อ๋อมันมันก็เลยแบบว่าความเป็นจริงก็คือแบบนั้นเลยแม่น
บางอ้อเด้อบัดนี้
เออบัดนี้ซื้อแล้วบัดนี้เธอว่าแม่เมื่อคืนนี่จอยได้ไปกับแม่อีกดิ
บ่ จ้ะ เออ
จอยได้ไปนำแม่อีกอยู่ว่าซั่น
สิถูกนำกันอีกแม่กับลูก
ถือนำกันอีกบาดนี้
ซื้อไว้แล้วทั้งแม่ทั้งลูกซื้อนำกันอีกแล้ว
<laughs>
อันว่าแม่ซื้อตัวใดก็ซื้อนำอยู่นี่
เอาเพิ่นย้านน้องคอปเตอร์กวนติเพิ่นเอาหลานหนีเลย
อืมร้านนี้แล้ว
แม่น เดี๋ยวนี้อยากแย่งโทรศัพท์แม่นอยากเอาโทรศัพท์
เพิ่นชอบดึงกล้องเนาะ เพิ่น เพิ่นบ่รู้ว่าพวกหนูเฮ็ดหยังเพิ่นมีแต่สิดึงโทรศัพท์เนาะ
ค่าอันนี้ค่าที่สามลูกอันนี้
ดึงดึงแล้วก็ไปเบิ่งจะไป
อ
อืมื
ม
สิดึงไปจิ้มถ่ายรูปเฮ็ดวิดีโอ
จ้ะ
ได้นอนไปมื้อนี้
เป็นมือ นอนแล้วนอนเที่ยเดียวบ่นอนอีกเลย
อืม
มื้อเลขออกนั่นแฮ่งบ่นอนเอายากคักหลาย
จ้ะ
เอาแผลเพิ่นเซาแล้วบ่
เซาแล้ว
อืม
อันเลขมันทันออกบ่จ้ะเพิ่นสิเพิ่นตบมือมาจ้ะอ๋อ
นั่งนั่งตบมือนั่งลุ้นเลขแหม
นางรุ่นเลขแหม
อ้าวเด็กน้อยอิหยัง
อืม
อันยังมือขาหลัง เออ
เออ
สิลุกแต่แต่
พอหนู
มือ
ผู้เฒ่าหน่อยนะ
มักว่าแกคือผู้เฒ่ายามสิลุกแกจะเอามือค้ำน่ะแกก็ว่าเออนั่นน่ะ
บัดนี้เอามือขัดหลังขัดหลังแล้วก็โยตู้ขึ้นก็เออ
อืม
ผู้เฒ่ามาเกิดเด้นี่เนาะปู่ย่าตายายนั่นล่ะเนาะอ้าวสรุปพี่น้องสรุปคลิปนี้นะคะ จะพูดอีกรอบนึงนะคะน้องคอปเตอร์เอ่ออาเพ่นเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นฝันว่าได้ไปเอากับข้าวบ้านข้างๆเป็นงานนะคะเอากับข้าวมากินบ้านเจ้าของเอาละบ้านอาเพ่น
ติดกัน
ติดกัน
ทะเบียนหยัง
สิบเจ็ด
เอา <laughs> เพิ่นบอกสิว่าเอามากินบ้านบ้านเลขที่สิบแปดให้กับข้าวมากินมากินบ้านตัวเองบ้านเลขตัวเองเลขที่อะไรไม่เห็นลงวะเนาะเนาะ เอฟ ซี สิว่าได้บ้านนี่ เขียนให้ซื่อๆเด้อค่ะ
เฮียนก็เป็นเฮียนหลังเก่า
อันนี้เลขบ้านเลขบ้านอาเพ่นเนาะ อืม อ๋อพี่น้องสรุปเลยป่ะนี่ เด้อเลขบ้านอาเพ่นเพิ่นเอากับเขาวจากบ้านเลขที่สิบแปดมากินอยู่บ้านเลขที่สิบเจ็ดนะคะ แต่ว่าน้องคอปเตอร์ตีทะเบียนรถ ห้าศูนย์ห้านะคะ เพิ่นก็ไปซื้อไว้ศูนย์ห้ากับเก้าเจ็ดคือเลขเก้าเลขตามนะคะเฮาตัดให้ศูนย์ห้ากับห้าห้านะคะ ซื้อไว้จริงๆศูนย์ห้ากับเก้าเจ็ด ฝันว่าได้กินข้าวนะคะน่าจะเข้าแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลขน้องคอปเตอร์ห้าศูนย์ห้าฟ้าวไปซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อก่อนมันสิบ่มีขายคืองวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาอาเพ่นบ่ได้จักใบออกหก
บ่ได้จักใบไปหาไสก็บ่ได้
หกเก้าเจ็ดเต็มเต็มเลยเนาะทะเบียน
สามตรงตรงไหมจ๊ะเนาะ
อัน
รถเก๋งแม่สามตัวท้าย
พี่สาวไปหาพี่สาวไปหาอยู่กรุงเทพได้แปดเก้าเจ็ด
อืมมันมันใบละสี่พันหมดเลยเนาะสามตัวท้าย
มันละบ่หา มันถ้า มื้อจั่งซั้นมันหายากเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
เป็นแบบนี้ซื้อต่องวดเลยซั้นดอกอั่น
แม่นคำลอตเตอรี่ก็ต้องมือมือแรกก็ติก็จะเอามาขายค่ะจังสิได้เนาะ
แม่น
จ้ะ
อ้าว
แบบเขาอั่นเว้าพื้นซาเล้งเขาก็สิไปเป็นแบบคือไปตีรถเก๋งป้าเขานั่นล่ะเขาสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
ขอบคุณเอฟซีหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้ความแบบให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ถึงช้าถึงเร็วมอบรอบสองรอบสามเฮาก็ตามส่งให้นะคะนะคะ จะมาตามอีกนะคะ ให้อาเพ่นเพิ่นฝันหรือน้องคอปเตอร์ไปฟาดทะเบียนคันใดมาตามให้อีกคือเก่านะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ